กราบสวัสดีครับ ผมวายควันหอม วันนี้ท่านผู้ชมเรามีงานนะครับ ข้างหลังนี่ก็คือกล่องท่อนะลูกค้าส่งท่อมาโอ้ยทำไมหน้ากูดำอย่างงี้ไอสัตว์หน้าดำแล้วกูไปเดินห้างเดินอะไร นะฮะ นี่ท่านผู้ชมนะครับ ก็เป็นท่อ TZM นะเขาส่งมาให้ผ่าเว้ยอันนี้จะเป็นผ่าโล่งนะครับ ผ่าโล่งแต่ไม่ได้เจียบางนะผมรับนะผมรับงานผ่าท่อนะครับทุกรุ่น2จังหวะทุกรุ่นผ่าโล่งวางกลวยแต่กลวยต้องเอามาเองนะถ้าจะวางนะครับเพราะผมไม่มีกลวยให้ถามว่าผ่าแล้วแม่งได้อะไรผ่าแล้วแม่งจะวิ่งขึ้นเว้ยวิ่งขึ้นเพราะว่าห้องในท่ออ่ะมันกว้างขึ้นนะครับห้องไอเสียกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นทำให้มันโล่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ทุกรุ่นนะถ้าเอาช่องกั้นเสียงออกก็จะโล่งขึ้นแล้วก็จะได้เสียงนะครับได้การหมกเต็มๆเลยมันจะวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนครับวิ่งดีกว่าเดิม 100% ในการผ่าท่อนะ ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละคนด้วยนะโอเคนะผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวไม่มีอะไรหรอกวันนี้เราจะมาดูวิธีการผ่าท่อกันนะ TZM อ่ะ มันจะคล้ายๆ TZR เว้ยแต่ว่ามันจะไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายวิดีโอนะแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสฟังเสียงกันนะเพราะกูไม่มี TZM นะ ผู้ชมนะครับเขาก็จะเอาไฟล้อตะเข็บออกนะอันนี้ผ่าตามตะเข็บนะครับไม่ได้ผ่ากลางนะ ผ่าตามตะเข็บเนี่ยมันจะได้ความสวยเวลาเชื่อมกลับด้วยนะ ถ้าผ่ากลางตรงเนี้ย เวลาผ่าเว้ยแล้วก็เวลาเชื่อมไปมันจะเห็นรอยมันจะไม่ค่อยสวย ผ่าตามตะเข็บนี่สวยใช้ได้นะครับ ส่วนเรื่องเสียงก็ใสกว่าเดิมอยู่แล้ว โอ้แน่นๆเลย ช่องกั้นเสียงหรือแผ่นซับนะครับอยู่ข้างในเนี่ย ท่อไม่เคยผ่านะ อันนี้ก็จะใช้เวลาหน่อยนะท่านผู้ชม เพราะมันต้องเลาะตะเข็บออกหมดนะครับทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็เลาะคอออก ก็จะนั่งจ่องใช้เวลาสักพักหนึ่ง อันนี้นะท่านผู้ชมเสร็จไปแล้วนะครับข้างหนึ่งนี่กำลังขึ้นอีกข้างหนึ่งนะ ตอนนี้ก็เลาะตะเข็บหน้านะท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมแบะมาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่แม่งยากที่สุดของการผ่าท่อ TZM อ่ะคือการเอาแผ่นซับออกนะครับของ TZM อ่ะจะไม่ใช่เป็นเขาเรียกอะไรวะมันจะไม่เป็นช่องกั้นนะมันจะเป็นแผ่นซับนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับ เห็นไหมเห็นแผ่นเหล็กมันซ้อนกันไหม นี่นะแผ่นเหล็กมันซ้อนกันนะครับอันนี้คือแผ่นซับถ้าเอาออกเนี่ยเสียงมันจะใสเลยนะเสียงมันจะใสเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูตอนไอ้นี่ออกไอ้ตอนประกอบเข้าไปแล้วนะครับ มันจะมีคล้ายๆ TZR แหละ TZR ก็เป็นแบบนี้เว้ยแต่ TZR มันจะมีแค่ตรงนี้มีแค่ท้องเว้ยบนล่างอันนี้จะมียาวทั้งตัวเลยนะครับของ TZM เนี่ย เห็นไหม นะเสียงอย่างหนาเลย มันจะมีรอยอาร์คด้วยนะครับจริงๆมันจะมีรอยอาร์ค แต่ว่าอันนี้น่าจะไม่เห็น อันนี้นะครับช่างชำนาญประสบการณ์ เหลือล้นนะฮะ ก็เลยรู้ว่าต้องเจาะตรงไหนนะ
ล้นจนเกิน
<laughs> ล้นจนเกิน นะครับ ผ่ากับช่างผู้มีประสบการณ์นะ วอลไหมเขาทำหลายใบแล้ว มันจะมีรอยอาร์คใช่ไหมลุงชาติ หรือ TZM ไม่มี
มีว่ะมีเหมือนกันแต่ว่า
แต่มองไม่เห็นใช่ไหม
บางๆจริง
มันบางจนมองไม่เห็นนะครับต้องเอาไฟเป่าไล่ดู อันนี้ขูดเขม่าออกเพื่อให้ดูรอยอาร์คนะครับเวลาเราเอารอยอาร์คออกมันจะได้ง่าย เนี่ยวิธีเนี่ยยากที่สุดถ้าทำเองแม่งโคตรยากเลยมันหารอยอาร์คไม่เจอนะฮะ ก็ต้องเอาหินเจียปาดปาดทั้งแผ่นอะปาดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดนะครับ 2 จังหวะคือรับหมดนะครับ Nova Tena Dash L VR TZR TZM นะครับ KR NSR คือรับหมดนะครับแต่ว่าราคาก็จะต่างกันไปหน่อย ขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะที่ผ่านี่คือผ่าโล่งนะครับผ่าโล่งเอาซับออกเอากั้นออกนะครับ ได้ทุกรุ่นนะ ครับอันนี้ก็หารอยอาร์คนะครับแผ่นเหล็กมันจะได้หลุดออกไป น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ ต้องเอาออกทั้งบนทั้งล่างไม่งั้นเสียงจะไม่ใส ท่านผู้ชมตรงนี้มีบุบนะครับเดี๋ยวเราจะเคาะให้ด้วยนะฮะเคาะให้ขึ้นรูป แล้วว่าบุบเละมานี่ก็ขึ้นให้ได้นะแต่ว่ามันจะมีรอยตรงนี้เหลืออยู่นะครับจะไม่เนียนซะทีเดียวนะเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนท้องใหม่นะครับเป็นท้องเดิมนี่แหละ ท้องเดิมแล้วก็ตีเคาะเอานะครับ อันนี้นะท่านผู้ชมอันนี้ก็หารอยอาร์คนะครับเห็นไหม อันนี้คือหารอยอาร์คนะครับ แล้วก็เลาะมันออก โอ้ลุงชาติทะลุเลย
แต่จะรู้ไม่มีปัญหาหรอก
<laughs> ไอ้ไม่ออกนี่สิปัญหา
ไม่ออกนี่
นี่นะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้แผ่นซับนะก็เอาออกแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ตัดออกนะฟังเสียงนะ เห็นนะเสียงใสเลยนะครับ เสียงมันจะกระด้างหน่อยเพราะว่ามันยังไม่ได้ประกบกันนะ เนี่ยคือแผ่นคือท่อ TZM เนี่ยมันเป็นท่อสูตรดีๆได้เองนะเว้ยท่านผู้ชมเอาแผ่นซับออกนะครับเป็นท่อสูตรดีๆเลยเห็นไหม คือเหล็กมันบางมากเหล็กมันบางเท่าท่อสูตรเลยนะเห็นไหม นะครับอันนี้ยังไม่ได้ออกเสียงมันเลยเพี้ยนๆหน่อย เนี่ยมันลำบากมากเลยท่านผู้ชมคือมันเอาออกลำบากมากถ้าแบบเราไม่มีเครื่องมือแล้วเราไม่มีไฟไม่มีแก๊สเนี่ยมันลำบากนะครับเอาหินเจียปาดกว่ามึงจะปาดออกหมดอะ <laughs> ผมเคยทำแล้วท้อเลย เนี่ย จะใส่คาบู4 ลูก เนี่ยท่านผู้ชมออกมาแล้วนะครับ
ทำสี่ลูกเลยอะ
นี่ท่านผู้ชมออกมาแล้วนะครับอันนี้เขาตัดครึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งกำลังจะเอาออกนะครับ ก็เลาะเปิดปากตะเข็บก่อนนะ เพราะเนี่ยท่านผู้ชมมันจะเนี่ยเห็นไหมมันจะติดกันเลยเห็นไหมครับ ต้องเลาะออกก่อน เลาะออกก่อนตัวหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ทำงานง่าย อันนี้มีรอยอาร์คไหมลุงชาติ
นี่
มีใช่ไหมแต่เราไม่เห็นเนาะ
มันบางๆ
อ๋อมันบางจนมองไม่เห็นนะท่านผู้ชมรอยอาร์คมันนะครับ รอยอาร์คก็คือจุดเชื่อมอะจุดเชื่อมแต้มนั่นแหละ ที่มาจากโรงงานอะ ไม่รู้ว่าบางคนเรียกรอยอาร์คหรือเปล่านะ เรียกบ้านๆก็รอยเชื่อมนี่แหละ
ร้อนวะ
<laughs> เสียงใส่ปิ๊ง ข้างบนเสร็จแล้วท่านผู้ชมเหลือแต่ข้างล่างตัวยากหน่อย ยากหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่าที่จับมันน้อยนะฮะไม่ใช่อะไร เห็นไหมท่านผู้ชมเลาะตะเข็บตะเข็บมันจะบานออกนะครับ มันไม่ได้เลาะง่าย เลาะเอาแผ่นซับออกง่ายนะครับ เดี๋ยวจะเชื่อมปิดกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะครับเสียงก็จะใสน่าดูเลยแหละ เชื่อมรอบใบแล้วท่านผู้ชม ก็จะเป็นแนวตะเข็บเดิมนะครับ
อ๋อ
เห็นไหมเป็นแนวตะเข็บเดิมทั้งหมด เนี่ย
อ้าวแล้วเก็บเสียนะ
ใส่ปิ๊งเลย
เก็บรอยนะ
ต่างจากทีแรกมากเลยท่านผู้ชมนะครับ
มันเข็มมันใหญ่ของเก่าจะเข็มมันใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ตะเข็บมันใหญ่นะเนี่ย
แต่เรา ใหญ่มา ที่เลาะออกไป
เสียงใสขึ้นเยอะนะครับ โอ้แน่นๆเลย